โอ้ยใกล้สี่ทุ่มแล้วจะได้กลับบ้าน โอ้ย คุณบี
ฉันขอเตือนนายเลยนะ อยู่ให้ห่างจากหลิวเอาไว้ ไม่อย่างนั้น
แทนไทย คุณบิ๊กมีเรื่องด่วน
แทนไทย ฉันเตือนนายแล้ว
เนี่ยพอเลิกงานเสร็จนะผมรีบบึ่งรถมาที่นี่ก่อนเลยกลัวไม่ทันไงบ้านลูกค้าใช้ไฟ overload มากเลยตอนนี้ระบบไฟฟ้าเสียหายหมดผมต้องรีบไปซ่อมให้เขาตอนนี้เดี๋ยวนี้แล้วเนี่ยอีกสิบห้านาทีห้างจะปิดผมจะซื้อของครบไหมอ่ะ
คุณบิ๊กไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ตราบใดที่คุณบิ๊กยังอยู่ในห้างนะครับ สามารถซื้อของได้จนครบใน list เลยครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาปิดตามผมมาเลยครับ
ได้ครับผม
นี่ครับแผนกอุปกรณ์ไฟฟ้า
ผมอยากได้ทั้งตู้คอน sumer เบรกเกอร์สายไฟปลั๊กสวิตช์เลยครับ
งั้นเราไปดูที่คอน sumer ใกล้ๆนี้ก่อนเลยค่ะทางนี้ค่ะ
ครับ ไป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  เฮ้ยโอ้โหยังวัยรุ่นแท้ๆไปแล้วโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย นาย save ชีวิตฉัน
ที่ไทยวัสดุลูกค้าทุกคนคือคนสำคัญครับ
อืม ทำไมมันมีน้ำหกตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ไหวนะครับ
ไปกันต่อยังไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ยไปเร็ว
โชคดีไม่มีครั้งที่สองแน่
นี่ค่ะ ตู้คอน sumer ป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจรและใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัดค่ะ
ติดตั้งง่ายผลิตจากวัสดุมีคุณภาพแข็งแรงทนทานครับ
งั้นเอาอันนี้เลย
โอเคครับ
ทางนี้ค่ะ
นะครับต่อครับ ไปน้องๆ
นี่ค่ะ ท่อร้อยสายไฟฟ้าซ่อนใต้ฝ้ากับผนังค่ะ
เฮ้ย
ปลอดภัยทนความร้อนสูงด้วยฉนวน พี วี ซี ครับ
อย่างเดียวอย่างสุดท้ายไปแผนกช่างไปเร็วไปเร็ว
สู้ๆ
อันนี้ใช่ ครีมตัดสายไฟที่นายช่างหาอยู่หรือเปล่าครับ
เฮ้ยอันนี้แหละแทนที่หลิวหาอยู่
โอ้โห โคตรเท่ พระเอกสุดๆ ยังไงกัน
นี่มันใส่พระวัดไหนวะ
ไปสิไปต่อกัน ใครมันเอารถเข็นมาเข็นนี้วะ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณบิ๊ก
ซื้อเยอะขนาดนี้ กระเป๋าผมแฟบแน่นอน โอ้ย ซื้อเยอะขนาดนี้ ถูกกว่าที่พี่คิดเยอะเลย
เพราะพวกเราเช็คแล้วไงครับว่าคุณบิ๊กเป็นสมาชิกของ The One ได้รับส่วนลดจากการเป็นสมาชิกเพียบเลยครับ
ใช่ค่ะ ถ้าช็อปที่ไทยวัสดุทุกๆ ห้าสิบ บาทจะได้ หนึ่ง คะแนน และเมื่อครบ แปดร้อย คะแนน ก็จะแลกส่วนลดได้ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
โอ้ยนี่ ทั้งรถกระหน่ำทั้งโปรปังขนาดนี้เดี๋ยวพี่จะไปบอกเพื่อนๆพี่ทุกคนเลยนะต้องโหลดแอป The One ด้วยแล้วมาช็อปที่ไทยวัสดุ
อืมน่ารักมากเลยค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
เจอกันน้องที่มาบ่อย เอ้ยโอ้ อ่า อ๋ออ๋อ
คุณบี มานอนเล่นอะไรตรงนี้คะเนี่ยทำไมยังไม่กลับบ้านอีก
ไม่ไม่ได้นอนเล่น
เมื่อกี้ผมก็เกือบลื่นตรงนี้เหมือนกันครับ
แทนไทย อยู่ต่อหน้าลูกค้าทำตัวให้เรียบร้อยเลยสิ
ขอโทษครับ ผมว่า รีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลดีกว่าครับลงใหม่นะครับ เอานะครับ ค่อยๆเดินนะครับ